ชิไปกุยชิไปกุยกูกะกูกับปูกับปกิกุยสมกุยจะปกือ
จะมักทิมอยู่บ่
เบสิบิเก
จะมักทิมอยู่บ่
หืม สิบกือเบเกปุกู
จิกกระจาย
สิมกือกี
อืม
เจ้ากับน้องไผงามวะ ไผหล่อกว่ากันนี่ฮะ
เบิ่งเสียวมันขึ้นอีกโอ้ยเจ็บแขน
ไผหล่อกว่ากัน
หอยงาบ
จึงพอแล้วมันสอมันหายอยู่ มันใส่อันนี้มันคันดีนี่เจ้าคันบ่จะใส่อันนี้ฮะ แม่จะซื้อให้เนาะ แม่จะซื้อให้แล้วมันคันๆมันเป็นกากดิ มันเป็นกากากมันก็เลยคันหั่นแหละ เนาะ
จ๊ะเอ๋ คนตาม
คันบ่ล่ะหึ คันบ่ คันบ่แหละ อยากคันแน่น้อยหนึ่งได้แหละเพราะว่ามันอันนั้นเด้ แบมือเบิ่ง
เอ้ย
โอ้แฟนมันอยู่ตัวจริงเนาะนี่ เบิ่งแต่มือก็ฮู้เนาะแฟนมันอยู่ตัวจริง มีแต่มือบ่มีถ้วย ตา ชิบิกุยเกอ ชิบิกุยกุกิกุย หยอกน้องมึงตา
บ่น่าบอกขอยอกมันกับมี
หึ ไผตดวะ
ขอยอก
จะตด
หืม
เจ้าแหละ
นี่ตาตดบ่
มันนี่โต๊ดบอกให้น้อยนี่
จะตดบ่
<laughs>
แม่
บ่ สิบิโกยกปะกิกปู
คอยตด
สองเดือนปลายเลยเนาะ
อ้าวแล้วจะว่าอายบ่ฮะ บ่บ่อายเพราะว่าเขาเป็นคน
สองเดือนปลายแล้วจ้า จังพอแล้วบ่หลับบ่นอนมันคันโตมันดอกนี่บ่คันจังได้เบิ่งติผู้ ขี้กาก แกออกซะแม่จะใส่ให้เนาะ
เออปะ
แม่จะใส่ให้มันก็เลยคันหั่นแหละก็เลยนอนบ่หลับ โอ้ยตายแล้ว แฟนมันอยู่ตัวจริงนี่มีแต่มือนี่บ่มีถ้วยนี่เห็นบ่นี่มือเปล่าบ่มีถ้วย เนาะ จะมักบ่เสือตัวนี้บ่มักมันจังบ่หลับบ่นอนนี่ เนาะ
แต่อีตุน
ยิ้มเบิ่ง ยิ้ม ยิ้ม <laughs> ยิ้มมันหายเด้มันหายเด้อยากเห็นแขวบ่เห็นแขวเนาะตาโตคือนิตาใช่คำว่าคือเจ้าบ่ตาอ่ะกินกินกินผู้สาวดังแมบคือเจ้ามันบ่แซ่บดอกเนาะเขามากินผู้สาวดังแมบคือคอยทรงสิสิสินัวเนาะอ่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 ะเสียบอ่ะ
นี่ทางนี้หัวนี่
อ่ะเสียบอ่ะกินผู้ชายคือเจ้ากินผู้ชายคือเจ้ามันบ่แซ่บดอกเนาะกินผู้ชายดังแมบคือคอยคงมันสิสินัวเนาะอ่ะอ่ะเสียบอ่ะอ่ะแจ๋วอ่ะโชดใช้แขวจะเบิ่งแขวจะได้เลยไว้แขวแขวเว้าเบิ่งตาเขาบอกให้เจ้าว่าลองเว้าเบิ่งกินผู้สาวดังแหม่เว้าเบิ่งฮะ
บอกว่าเป็น
กินกินผู้ชายคือเจ้าคงสิบ่แซ่บดอกเนาะกินผู้สาวดังแม่คือข้อยคงคงมาสินัว
บอกว่าเป็นนะ
อ่ะเสียบอ่ะ
อ่าเสียบมานี่เว้าเบิ่งเนี่ย
อืม
เก๊กโลนำ
บอกว่าเป็นนะ
อิหยังวายขี่บ่อู้สิไปกุยก็ไปกุยโกกิ้วกูไปโกไปกุย
เขาพอไม่อยู่ Live สดมั้ง
ไล่สดหั่นแหละนี่เว้าติแหละ
บอกว่าเป็นนะ
หื
กินยังไง
ข้อยสิถ่ายลง TikTok กินผู้สาวผู้ชายคือเจ้าคงสิบ่แซ่บดอกเนาะกินผู้สาวดังแมบคือคือสิแซ่บคือสินัวอยู่
โอ้ย
กินผู้สาว <laughs> กินผู้สาวดังแมบก็คือสินัวอยู่เนาะอ่ะเสียบ
บอกว่าเป็น
วันดาเว้าซะ
ถ้าตัวตายน้ำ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 
จุบโกปะจุบกุยโกปะจุบเกโกตาบักใหญ่เนาะมือตาขะเมาขะเมาอยู่ใส่เสื้อกะกะกะกากอยู่พุ่นเฮ็ดจุลูจิลีเนาะลูกชายจ้าตอนนี้ก็สองเดือนไปแล้วเนาะ
บ่ขันบ่กาก บ่ขันบ่กากนี่
น่ะบ่คันบ่เอื้อยยังจักบ่บ่คันบ่กากนี่แกะออกเนาะ
เออแกะออกอันนี้ซะ
ขี่ว่าจักนี่เบิ่งคักเลยนี่ลุ้นนำกันเนาะขี่ขี่ไผขี่สี่มื้อคืนว่านะพาคิดว่าไผตดที่แท้เพิ่นขี่
เหม็น
โตกจิชิกะบ้า
เฮ้ยไปจังไดเนาะเอ้า แน่หัวแตกเนาะท่านผู้ชมเห็นบ่เมื่อกี้นี่ อืม บอกแล้วกินผู้สาวดังแหมบคือเจ้าคือสิบ่คักเนาะ อาเสียบเมื่อกี้นี่ บ่แม่นเตียงพี่เด้อบ่จักหั่นเอาหัวไปตำอีหยัง อย่านอนสูงอะติอ่ะนอนหลิ้นซื่อๆเนาะปกติกับบ่ได้นอนใส่หมอน
ดู ดูดูดู
นี่นอนหลิ้นซื่อๆจ้า
เรากันนะนะ
เอาวันด้าบอกเลขนะเอามื้ออื่นนี่เลขออกบอกเลขนะเอาบอกเลข
เลขเลขงูเพราะว่า
เบิ่งเบิ่งเลขในเสือเนาะว่ามีเลขหยังแหน่เนาะ บ่มีโอ้ยแม่นคักอันนี้บ่แม่นแม่นกาสิงซ้ำ
เลขออก เลขออกงูเพราะว่าเคยไปเมื่อนั้นหาเคยเห็นงู
จะเห็นงูบ่ตะมื้อนี้มื้อวานนี้
บ่แม่นเบอร์นี้
จะเห็นหยัง
เห็นงู
เห็นงูอยู่ไส
งูหน่อยอยู่ อยู่เหือนปะถึงเคยเห็นงู
งูน้อย
เอองูน้อย
เลขสิออกหยังซะมื้ออื่น
อ้าว พอบิ๊กเดี๋ยวคือหูใดว่ามันเป็นงูน้อย
อ้าวของเจ้าเว้าว่าเห็นงู
งูน้อย
เลขสิออกหยังซะมื้ออื่นเจ้าวะ
ตาอยากนอนเลยตาแดง
บ่ตะ
เลขที่ออกงู
คันบ่ออกเด้
กา ไปหา กาไปหากบ
เอา
ถ้าเห็นเลถ้าเห็นกบก็ ถือเลขกบเลย
น่ะ ซื้อเด้ท่านผู้ชมมื้ออื่นไผอยากถูกเลข อาเสียบแน่อาเสียบนะอะ
บ่แม่น
อาเสียบ อันนี้ก็ลูกใจ คือบ่เห็นเมียอ้ายดิไข้อยู่เนาะซักยา ซักยาก็เลยไข้ สมกุยปานจมปาจีโกปาปิโป บ๊ายบายเนาะ ไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆ เปลี่ยนเพิร์ดแน่กำลังเนาะ เพราะว่ามันขี่ กำลังสิเปลี่ยนจ้า บ๊ายบายนะวันด้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าจุบลา